ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้บทความของคุณเปลวสีเงินคนปลายซอย จากไทยโพสต์ ได้เขียนในชื่อว่าปาฏิหาริย์ฟ้าดิน โดยคุณเปลวสีเงินได้เริ่มต้นได้การกล่าวถึงคุณวินเลียววาริน ศิลปินแห่งชาติ และนักเขียนผู้สร้างสรรค์นิยายกำลังภายในแนวไซไฟ ก่อนที่จะเชื่อมโยงไปถึงสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน โดยเฉพาะความพยายามของฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทย ที่จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจขับไล่ นายกอนุทิน ซึ่งเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ผู้เขียนได้นำบทกลอนของหลวงวิจิตรวาทการ ที่วินเลียววารินอธิบายความหมายไว้ว่า จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย มาเป็นบทนำเพื่อสะท้อนถึงธรรมชาติของความริษยาในการเมืองไทย จากนั้นผู้เขียนได้วิเคราะห์รายละเอียดข้อกฎหมายรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง และข้อบังคับการประชุมสภา โดยอ้างอิงความเห็นของดรณัฐวุฒิวงษ์เนียม เพื่อยืนยันว่านายกอนุทินยังมีอำนาจชิงยุบสภาได้ ก่อนที่ญัตติจะถูกบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุม และสรุปว่าหากรัฐบาลล้มลงตอนนี้ โครงการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ฝ่ายค้านต้องการก็จะล้มเหลวตามไปด้วย